สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายภูเงิน family ค่ะ ไปแล้วน้องภู ไปอาบน้ำแต่เช้าเลยบอกวันนี้ โอ้ยหางคุณแม่เฟิร์นตีโทรศัพท์
อาบน้ำบ่ อาบบ่หนาวบ่ เปิดน้ำนี่ มา
ก็จะอาบน้ำแต่เช้าแต่วันนี้นะ สิบ่หนาวบ่ บ่มีแดดด้วยวันนี้นะ
เข้ามา
<laughs> โอ้พ่อใหญ่สีทับไทย
โอ้ไปกับทัพไทยก็มา
<laughs> กินน้ำ
โอ้ไปทัพไทยกำลังกินน้ำอยู่
<laughs> พ่อใหญ่มาหาน้องภู <laughs> น้องภูจะกลัวบ่นี่ก็ลงแม่ <laughs> ภูกินน้ำอะไรภูเอ๊ะสกปรกด้วยนะนะ อุ้ยพอคนหูจักดูดน้ำขี้ต้มกินพร้อม น้องภูมันกินบ่ได้ น้ำล้างพี่สาวนั่นนี่ พี่สาวกับคุณป้า โอ้ยคุณแม่กินน้ำจากสายยางน้องภูกินน้ำจากตรงนี้สกปรกมากเลยพี่ภู โอ้โหโอ้ พ่อมาล้างปากให้เด้อนี่พ่อกินโคลนเต็มเลย กินขี้ตมเลยนี่ ป้าบุญศรีกับน้องฝนล้างไปเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงคิวแม่ใบเฟิร์นกับน้องภู <laughs> พ่อเบิ่งเพิ่นเล่นโคลนแล้วพ่อ <laughs> ให้แม่เฟิร์นถู โอ้ โห <laughs> น้องภูอยากกินน้ำ โอ้วันนี้อาบน้ำแบบว่า ไม่มีแดดเลยนะคะ <laughs> จะหนาวบ่เนาะน้องภูอู้หูลื่นลื่น ลื่นลื่นลื่นน้องภูลื่น โอ้ ไปไหนแล้วล่ะเด็กน้อย <laughs> สนุกสนุก อากาศแบบเย็น โอ้โห โอ้ดีใจดีใจ โอ้โหเล่นโคลนเล่นโคลน เด็กน้อยย่ำโคลนอ้าวได้อะไรเล่นนะ โอ้ได้ไม้โอ้คุณแม่ถูแบบอย่างเมามันเลย แล้วคุณแม่ไปเฟิร์นข้าวขาว พ่อน้องภูขอกินน้ำ <laughs> ดูปากเพิ่นมีแต่อันนี้พ่อ มีแต่โคลนกินขี้โคลน โอ้ยดูขอเด็กน้อยขอกินน้ำ <laughs> เพิ่นกินได้หรอบ่พ่อ โอ้ยคือจะเหมือนฟันออกเลย เออออกแล้วนะเริ่มออกแล้วเห็นแล้ว น้องฟันน้องภูเกิดแล้วครบ2 เดือน อุ้ยฟันออกแล้ว ฟันออกขาวๆแล้วนะคะออกซี่ข้างบน ด้านขวานะคะด้านขวา โอ้ยกินโคลนแม่น้องภู โอ้โหน้องภูสนุกเลย โอ้ตัวดำปิ๊ดปีเลย ได้อาบน้ำนี่ตัวดำเลย โอ้ยฟันเกิดซี่เดียวพอหรือสองซี่สองทาง เกิดทางเดียวตัวนี้ เกิดฝั่งเดียว โอ้จะกินหญ้าได้แล้วด้วยนี่ <laughs>
โอ้
เอาไปไหนไปไหน
เฮ้ย
โอ้โหลื่นลื่นลื่น โอ้ โอ้ เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
มามามา
เด็กน้อยเจียวจ้าวเลยตอนนี้เจียวจ้าวเลย โอ้พ่อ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 ใจเย็นพ่อน้ำมาถึงนี่ <laughs> น้องภูไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs> ดูพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ได้ยินเสียงหลานน้อยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ได้ยินเสียงน้องภู เอ๊ะฟันน้องภูเกิดแล้วนะคะอากาศ เป็นอากาศนะคะเป็นอากาศ เออ <laughs> มาเรียกอู้ล้มล้มล้ม <laughs> อู้ล้มล้มล้ม <laughs> โอ้โหแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน <laughs> ตามคุณแม่โอ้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  โอ้โอ้โอ้ คึกคักคึกคักขนาดเลย ไปไป ไปเลย เดินไปเลย โอ้ยแดดออกแล้ว มีแดดแล้ว พ่อใหญ่งง <laughs> พ่อใหญ่ว่าตัวอะไรเล็กๆ <laughs> โอ้ยอาบน้ำเสร็จแดดออกพอดีเนี่ย ตามน้องภูไม่ทันแล้วคุณแม่ <laughs> น้องภูกับแม่ใบเฟิร์นนี่เดินแบบ เดินเร็วมากนะคะ โอ้ภูวิ่งออกหน้าแล้ว <laughs> ภูน้อย อู้ชน ป๊าด พ่อ เพิ่นยางตำขาแม่เพิ่น <laughs> แม่เพิ่นสิกินหัวเอาแล้วนะ <laughs> เพิ่นคาลีละโอ้ยเบิ่งพ่อ เพิ่นแล่นตำขาแม่เพิ่น <laughs> เอาแม่สิกินหัวลูกแล้วบัดนี้ <laughs> แม่บอกน้องภูดื้อเกินแล้ว โอ้ยดู <laughs> พ่อเพิ่นสิกินลูกเพิ่น <laughs> บ่แม่นดอกลูกเพิ่นก็บ่ธรรมดาพร้อมนี่ แม่ไม่สนใจแล้วน้องภู พ่อ <laughs> แม่ใบเฟิร์นเริ่มเดินไม่ถนัดแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> เพราะว่าน้องภูเดินอยู่ระหว่างขาหน้านะคะ เอาพอ <laughs> เลี้ยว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  เลี้ยวเลี้ยวสิไปไซนะ <laughs> โอ้ยดูนะคะทุลักทุเลมาก ออกมาวันนี้แบบอาการแบบทุลักทุเลมากนะคะ <laughs> ไปแล้วน้องภูตุรุยตุรุยไปแล้วนะคะ ออกหน้าคุณแม่ไปก่อนแล้ว <laughs> เด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อย อ่ะมาจอดแล้ว ถึงที่จอดแล้ว ให้แม่ไปเฟิร์นกินหญ้า เดินมาหากินหญ้า <laughs> คุณแม่เริ่มเดินแบบว่าไม่ถนัดแล้วนะคะ น้องภู <laughs> วิ่งเก่งมาก โอ้วนวนวนคุณแม่ เด็กน้อยอะไรคึกคักจังเลย ได้ออกมาข้างนอกนี่คึกคักตลอดนะคะ อยู่ใกล้ภูไม่ได้หรอกเดี๋ยวภูจะวิ่งชน ปล่อยไปทางพุ่นเด้อตกทอเด้อค่ะลูกไปทางพุ่น อะไรภู อะไรภู <laughs> เดินออกหน้าคุณแม่เลย วิ่งออกหน้าคุณแม่เลย ไม่ต้องรอแม่ใบเฟิร์นหรอก เออแดดออกแล้วแดดออกแล้ว <laughs> ดูน้องภู <laughs> ตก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  โอ้รู้วิธีอยู่นะคะ ไม่ลงไปนั่นน่ะ เออนึกว่าจะลงไปวะพอมาวะ มาแล้วมาแล้วไม่ลงไปหรอก เอ้ามันเดินบ่ได้คือบ่เดิน ไม่ลูกนะ ลูกฆ่าลูกเพิ่นฆ่าลูกเพิ่นเพิ่นยางบ่ถนัด เดินไม่ถนัด <laughs> โอ้ปะปะปะพอสิกินหัวลูกแล้วพ่อ <laughs> แม่เฟิร์นบอกลูกฉันนี่สนจริงๆเนาะ <laughs> โอ้ แม่เดินบ่ถนัดเลย <laughs> แม่จะกินหัวลูกตลอดเลย <laughs> น้องภูนี่สนจริงๆ ได้2 เดือนนี่ครบ2 เดือนนี่สนมาก ไม้เดียวในมือแม่ใบเฟิร์นสั่นเลยนะคะ <laughs> เอาคุณพ่อลงมาได้แล้ว
ยกขา ลุกมา
เอาบยกขาด้วยพ่อ อะไรภู อะไรน้องภู ถึงบ้านแล้ว ไม่ได้แล้วเดินไกลไม่ได้ แม่เฟิร์นจะกินหัวน้องภูตลอดเลย <laughs> น้องภูสน ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพลายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ